ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการสร้างสวนสัตว์
ตัด
เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยเขาขอมาว่าอยากให้พวกพี่ๆสร้างสวนสัตว์ให้ดูหน่อยเราก็จะใช้
ตัด
ของทุกอย่างนะครับในการสร้างสวนสัตว์แล้วก็จะใช้เวลานะครับไม่จำกัดละกันเพราะว่าจะได้ออกมาสวยๆในทุกคนเลยแล้วก็ส่วนรางวัลอันนี้นะครับก็จะได้รางวัลทุกคนนะครับสำหรับคนที่สร้างก็คือ5คนจะได้รางวัลหมดเลยก็รางวัลที่1จะอยู่ที่100 บาทแล้วก็ที่2อยู่ที่50ที่3 40ที่4 20และที่โหล10 บาทนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราจะสร้างสวนสัตว์นะครับอาณาเขตก็คือเราจะสร้างตั้งแต่ขอบตรงนี้นะครับก็จะให้เลือกกันว่าใครจะใช้เขตเท่าไหร่นะครับยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็รอบนี้พี่จะเข้าไปสร้างด้วยนะแต่ว่าพี่ไม่ได้มีรางวัลของพี่นะครับทุกคนก็จะให้เขาแข่งกันเองแต่พี่แค่อยากจะสร้างด้วยก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลย
เฮ้ย
โอเคนะครับก็มาเริ่มกันตอนแรกเลยละกันผมก็จะเริ่มสร้างพวกสวนสัตว์ของผมเองก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยผมไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยต้องสร้างสวนสัตว์ตัวเองเนี่ยเพื่อให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาสร้างสวนสัตว์ตัวเองมากขึ้นนะครับผมก็เลยมาทำการสร้างสวนสัตว์ของตัวเองมากขึ้นนะครับเอ๊ะพูดแล้วดูงงๆโอเคขั้นแรกนะครับผมก็ได้วางบล็อกหินนะครับเป็นล้อมๆนะครับเพื่อที่จะได้กางอาณาเขตของผมนะครับแล้วก็ได้วางสัตว์เลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือลามะนะครับในตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างประตูทางเข้าของสวนสัตว์ของผมนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับสิ่งที่ผมสร้างก็คือผมไม่ได้ไปแข่งด้วยนะครับก็แค่สร้างเพื่อฆ่าเวลานะครับเพราะว่าคนอื่นกว่าจะสร้างเสร็จต้องใช้เวลาพอสมควรครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตกมาเป็นตอนกลางคืนนะครับก็ได้ตกแต่งไฟแล้วก็ลองดูไฟตอนยามค่ำคืนนะครับก็บอกเลยว่าสวยใช้ได้เลยครับสำหรับฟาร์มของผมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของไอ้ปาร์คนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมาดูด้านใต้นะครับด้านใต้ที่ผมได้ตกแต่งก็จะมีพวกหมีแพนด้าแล้วก็มีน้ำตกเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีพวกสลาเมนเดอร์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ ด้านล่างนี่ทำเพราะว่าแบบผมเป็นคนชอบแบบว่ามีห้องลับอยู่ใต้บ้านอะไรพวกนี้ไงผมก็เลยเอามาเสริมสร้างโดยการซัมว่าสั้นทำใต้บ้านด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมีแพนด้านะครับก็คือเป็นหมีขั้วโลกเหนือนะครับผมจะเอาไว้เลี้ยงนะครับในสวนสัตว์ของผมนะครับก็ตกแต่งให้มันสวยงามนะครับติดรั้วเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาดูบ้านของเลมอนนะครับก็ได้รู้ว่าเลมอนเขาสร้างไปได้ประมาณ 10% แล้วนะครับก็คือด้านหน้าของทางเข้านะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้เลยนะก็จะเป็นทรงคล้ายๆกำแพงเมืองจีนนะครับส่วนข้างๆนะครับถัดมาก็จะเป็นของน้องกรณ์นะครับก็ได้เริ่มสร้างประตูทางเข้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เริ่มวางสัตว์เลี้ยงเป็นร้อยแล้วนะครับในสวนสัตว์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของไอ้ปาร์คนะครับเป็นคล้ายๆอควาเรียมนะครับก็จะมีปลาอยู่ตอนนี้ปลาก็เพิ่งเริ่มตกแต่งได้ไม่เยอะมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นของจานะครับของจาเนี่ยทำค่อนข้างที่จะสวยนะครับเหมือนจะเป็นงานเลยผมก็หวังว่าออกมาเนี่ยมันจะต้อง ทำให้ผมเนี่ยตื่นกับผลงานชิ้นนี้มากแน่ๆเลยโอเคกลับมาที่บ้านของผมนะครับผมก็ได้ตกแต่งโดยการใส่ไม้ไผ่แล้วก็ยื่นออกมาแล้วก็ทำทางเข้านะครับเพิ่มขึ้นที่ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตัดมาดูที่ภาพของบ้านเลมอนนะครับก็จะสร้างไปได้ประมาณ 30% เลยนะครับก็ ลักษณะของรั้วนะครับจะเหมือนกำแพงเมืองจีนนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปดูบ้านของกรต่อนะครับก็ตกแต่งขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเลยนะครับมีกรงสัตว์ขึ้นมาเป็น2กรงนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นของม็อกนะครับข้างๆของกรนะก็อันนี้จะเป็นของสวนสัตว์ของม็อกนะครับก็ตกแต่งด้วยเหมือนป่าอเมซอนค่อนข้างรก <laughs> โอเคนะครับต่อไปก็กลับไปดูของไอ้ปาร์คกันบ้างนะครับที่เป็นอควาเรียมนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของจานะครับ ก็เริ่มสร้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมหวังว่าสร้างเสร็จมามันจะต้องสวยแน่ๆแล้วผมก็ได้กลับมาตกแต่งบ้านของผมนะครับเอ้ยไม่ใช่บ้านสิสวนสัตว์แล้วก็ได้ปล่อยให้ทุกคนได้ไปตกแต่งสวนสัตว์ตัวเองอย่างเป็นอิสระนะครับหลังจากนี้ก็มาที่ให้พวกเขาทุกคนในการตกแต่งสวนสัตว์ของตัวเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนทุกคนสร้างสวนสัตว์กันเสร็จเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ทุกคนได้สร้างสวนสัตว์ของตัวเองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็พี่จะมาให้เขาเนี่ยได้ทำการรีวิวสวนสัตว์ของตัวเองนะครับของแต่ละคน ก็คนที่ไม่อยู่เดี๋ยวพี่จะพูดแทนให้แล้วกันอันนี้จะเป็นของเลมอนนะครับก็คือหลังที่1นะครับก็จะออกเป็นแนวเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะปราสาทหรือกำแพงเมืองจีนนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยตกแต่งด้วยมีสีสันและมีเป็นร้านค้าต่างๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นหมีแพนด้านะแล้วก็มีจิ้งจอกด้วยตรงนี้จะเป็นเหมือนโซนทะเลทรายครับแล้วก็มีอควาเรียมตรงนี้ด้วยนะทุกคน มีหมีขาว โอเค ก็รวมๆของเลมอนก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าชอบก็เก็บไว้ในใจก่อนนะ ต่อไปของคนที่2นะครับก็เป็นของน้องกรณ์นะครับอันนี้คือของน้องกรณ์นะเรามาดูแต่หน้าทางเข้าเลยกัน มีที่ เขาเรียกว่าที่ซื้อตั๋วในการเข้าสวนสัตว์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ด้านซ้ายหันมาจะเป็นร้านขายพวก เนื้อแล้วก็น้ำ นะครับ ด้านขวานี่จะเป็น เหมือนสวนดอกไม้นะเพราะว่าไม่เห็นอ๋อมีผึ้งอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกรงเลี้ยงหมีแพนด้านะครับตกแต่งได้ค่อนข้างใช้ได้เลย แล้วก็จะมีป้ายเวลคัมตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นจิ้งจอกนะครับ นี่ไงมีทางลงไปด้วย อุ๊ยแล้วก็มีหมีขาวด้วย อุ๊ย ด้านล่างนี่เป็นอควาเรียม ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าลงทุนดีครับด้านล่างเป็นอควาเรียมนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรอยู่ในอควาเรียมบ้าง มีปลา มีเต่า ก็ ปลาไปดูด้านบนต่อ พอมาด้านบนก็จะมากลับมา ที่เดิม ก็กลับมาที่เดิมโอเคงั้นเราไปหลังต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับเป็นของม็อกนะครับอันนี้ก็คือคนชื่อม็อกนะครับก็ถ้าชอบก็เก็บไว้ในใจนะของม็อกก็จะเป็นตกแต่งเป็นแนวแบบป่าไม้รกๆด้านข้างๆนะครับแล้วก็ตรงกลางเหมือนเป็นทางเดินนะครับเข้ามาให้ได้เดินดูแล้วมีเต่าบินอยู่ตรงโคมไฟด้วยอันนี้ไม่เกี่ยว น่าจะบั๊กแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวนหมีแพนด้านะครับ ถือว่า ก็ใช้ได้ ต่อไปนะครับเป็นของปาร์คนะครับทุกคนประตูทางเข้านะครับของปาร์คนะครับเหมือนมีผึ้งมาแทะรังนะครับตรงนี้แล้วก็จะมี ที่เลี้ยงหมีแพนด้า แล้วก็มีพวกนกแก้วอยู่บนนี้ด้วยนะครับ ถือว่าตกแต่งได้ใช้ได้เลยครับ เราไปดูกันของป้านี่จะทำออกเป็นแนวอควาเรียมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเดินดูข้างในกันแล้วกัน ของป้านี่จะเป็นอควาเรียมที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากมีเต่า แล้วก็มีสัตว์นานาชนิดที่อยู่ในน้ำแล้วก็มีหมาจิ้งจอกอยู่ตรงนี้ด้วย ไอตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยว โอเคเดี๋ยวเราไปต่อไปกันเลยของจา
เริ่มจากหน้าทางเข้ากันเลยทางซ้ายมือของเราก็จะมีเป็นในส่วนของ คาเฟ่แมวเห็ด
โอ้คาเฟ่แมวเห็ดเนี่ย
ก็จะมีแมวอยู่ข้างใน
มีแมว โอ้มีแมวด้วย อ่ะ ตรงไหนต่อ
ไปก็จะเป็นคาเฟ่บนต้นไม้ครับ
คาเฟ่บนต้นไม้บินเลยแล้วกัน
ก็ไว้ กินไว้อะไรได้นี่มีเคาน์เตอร์ให้ด้วย
โอ้มีบาร์เทนเดอร์ด้วย ถือว่าใช้ได้ ตรงไหนอีก
ไปก็จะเป็น ทางเข้า
นี่เป็นประตูทางเข้า อุ้ยของจานี่
โดยสวนสัตว์ของผมก็จะทำ แบบจำลองเลย ว่าสัตว์แต่ละตัวอยู่ใน สภาพแบบไหนอะไรยังไง
ของจานี่ทำค่อนข้างที่จะใหญ่ ตัวนี้เป็นที่เลี้ยงปลาด้วย วันนี้เลี้ยงอะไรสลาเมนเดอร์
ลงไปว่ายเล่นกับปลาได้ครับ
เฮ้ยพี่ชอบอ่ะพี่ชอบตรงสลาเมนเดอร์อ่ะตกแต่งได้แบบเหมือนอยู่ในเหมืองอยู่ในถ้ำดีแล้วมันสวยใช้ได้ข้างๆนี่เป็นบ่อเต่าเนาะเต่าเยอะมากเลย
ปลาเต่า
เดี๋ยวเราจะไปดูให้หมด
ไม่ได้เข้ามานานเกินเต่าฟักหมดแล้ว
เต่าฟักหมดแล้ว ตรงนี้เป็นวัวแดงโอ้มีเห็ดมีวัวแดงแล้วก็ด้านซ้ายนี่จะเป็น รังผึ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นหมีขาว โอเคโดยรวมถือว่าของจานี่ใช้ได้เลยนะทำออกมาค่อนข้างสวยแล้วก็ใหญ่มากของจาที่ทำออกมาได้ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด5คนนะครับทุกคนไม่รวมพี่เนาะเดี๋ยวพี่จะพามาดูสวนสัตว์พี่นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ รกเดี๋ยวขอทุบแป๊บนึงไม่ต้องทุบแล้วกันพาไปดูแบบดิบๆอย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เข้ามานานนี่จะเป็นทางเข้านะครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะรกนะเพราะว่าพี่ใส่เถาวัลย์ไปนานมากแล้วแบบมันย้อยลงมาหมดแล้วอะ ตรงนี้จะเป็นที่ขายตั๋วนะครับทุกคนก็จะมีคนซื้อตั๋วนะ แล้วพอเราเข้ามาด้านในใช่ไหมโอ้อันนี้รกมากเลยอะ <laughs> ก็จะเป็นประตูทางเข้าตรงนี้หลังจากเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะเอาตั๋วมาให้คนนี้นะครับเพื่อเป็นการ เข้าไป ดูสวนสัตว์นะครับตรงนี้จริงๆพี่ปลูกไว้มันไม่ได้ยาวลงมาขนาดนี้นะแต่ว่ามันยืดลงมาละตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับที่พี่ได้ทำและออกแบบไว้นะ มีเนื้อ แล้วก็มีหมีแพนด้าอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องลับครับทุกคนเป็นสวนสัตว์ใต้ดินอีกที่หนึ่ง มีวัวแดงนะครับแล้วก็เป็นเหมือน เมืองลับแลที่มีสัตว์อยู่ข้างใต้นะครับมีหมีแพนด้า แล้วก็มีวัวแดง มีหมาจิ้งจอกนะครับ มีแมวด้วย แล้วก็ตรงนี้จะมีสลาเมนเดอร์นะครับ สำหรับห้องใต้ดินนะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนต่อ ข้างบนนี้นอกจากตรงนี้เราจะมี ในส่วนของน้ำพุแล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะมีให้คนที่อยู่ด้านนอกสามารถส่องเข้ามาได้นะครับมีวัวโชว์ด้านนอกครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้ถามข้อมูลหรือถามทางนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น หมีขั้วโลกเหนือนะครับที่เราจัดเข้ามาอยู่ในสวนสัตว์ของเราแล้วตรงกลางก็จะเป็นน้ำพุ ตรงนี้ก็จะเป็นกรงขังวัวแดงแล้วก็มีบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาอยู่เต็มไปหมดครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกรงนกแก้วนะครับแล้วก็จะเลี้ยงนกแก้วไว้ในนี้จำนวนเยอะเลยปล่อยออกมาไม่ได้เดี๋ยวมันบินว่อนแล้วก็มีหมาจิ้งจอก แล้วก็ตรงนี้เป็นแมวทะเลทรายกับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลามะนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็น บ่อปลาเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์ของพี่นะครับทุกคนซึ่งของพี่ไม่ได้ร่วมแข่งขันด้วยนะก็ไม่ต้องโหวตของพี่นะครับ <laughs> สามารถพิมพ์ชมว่าสวยได้หรือ อะไรก็ได้ติหรือจะเม้นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้แข่งด้วยนะก็หลังจากที่ได้ดูสวนสัตว์ของแต่ละคนไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยครับโหวตกันว่าชอบของใครที่สุดนะครับ พิมพ์โหวตลงมาได้เลยนะครับแล้วก็ของใครที่มีการกดหัวใจให้เยอะที่สุดคนนั้นก็จะเป็นคนที่ชนะและได้รางวัลไปนะครับโอ้ยลืมด้านบนนี่จะมี กรงนกที่มีเถาวัลย์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่ได้มาดูนานพี่ทำไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคที่เหลือใครจะชนะนั้นอยู่ที่คนดูนะครับทุกคนชอบของใครก็อย่าลืมโหวตไปด้วยนะครับก็ สำหรับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ไปกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมีคลิปลงใน YouTube ให้ด้วยนะครับเป็นคลิปเต็มๆนะใครที่อยากดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ